สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมพามาอยู่ที่ฟาร์มกระต่าย ของผมเองนะครับ ชื่อฟาร์มกระต่ายเปาเปานะครับ เราอยู่ที่อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานี เราเลี้ยงกระต่ายมาหลากหลายสายพันธุ์นะครับ อันนี้พาทุกคนมาชม สายพันธุ์ มินิเล็กแล้วก็เท็ดดี้แบร์ครับ ตัวนี้ลายจะเป็นลายวัว ลายวัวมีอยู่2ตัวครับ ที่ยังว่างอยู่ ยังไม่มีคนจองนะครับ เป็นตัวเมีย แล้วก็สีเทาครับ เป็นตัวผู้ ลักษณะเด่นของเขาก็จะมีขนที่นุ่มครับ แล้วก็ลวดลายเหมือนวัว หูยาว ขนนุ่ม ขนก็จะคล้ายๆ พรมกำมะหยี่ สีเทาก็เหมือนกันนะ เป็นกระต่ายที่ค่อนข้างขนนุ่มครับ ตัวนี้ตัวเล็กๆนี้เป็น เท็ดดี้แบร์ครับ ขนจะยาวๆ นี้เราขายกันที่ราคา 1,000 บาทครับ ตัวละ 1,000 บาท ส่วนเท็ดดี้แบร์ 800 เดี๋ยวให้ดูอีกตัวหนึ่ง เท็ดดี้แบร์ตัวนี้ก็จะออกสีดำขาว นะครับ แล้วก็มี ผิวข้างในก็จะเป็น ขนเทาๆนะครับ ข้างนอกก็จะออกดำๆ ตัวนี้กำลังจะครบ 2 เดือนครับ ประมาณ 45 วันแล้ว หย่านมแล้วครับ พร้อมเดินทาง ถ้าใครอยากจะเข้ามาชม น้องกระต่ายนะครับ สามารถ เข้ามา หาเราได้เลยที่อำเภอโนนสะอาดครับ หรือว่าโทรมาก็ได้นะครับ 0965747687 นะครับ ก็โทรเข้ามาก่อนก็ได้ เพราะว่าส่วนมากเราก็จะอยู่ที่บ้านกันนะครับ มี ND ด้วยครับ แต่ว่าติดจองแล้ว แล้วก็มี รุ่นนี้ครับ ตัวเล็กๆ
ติดจองแล้ว
ติดจองแล้ว ถ้าใครอยากได้ก็ต้อง จองล่วงหน้านะครับ ตัวนี้จะตัวเล็ก หูสั้นนะครับ ตัวเล็กหูสั้น โตมาไม่ตัวใหญ่มากนะครับ ตัวเล็กๆ หูคล้ายๆหนูเลย โอเคครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ หรือว่ากด สอบถามที่ลิงก์ใน ด้านล่างนะครับ เราจะแปะลิงก์ไว้ให้สอบถามมานะครับ ที่ฟาร์มกระต่ายเปาเปานะครับอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานี เบอร์โทร 0965747687 โทรสอบถามเข้ามาก่อนนะครับ ว่าเรามีพันธุ์อะไรครับ กลับเข้าบ้าน บ๊ายบาย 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 ขอบคุณครับ
มันจะตกแล้วตัวนี้
กลับเข้าบ้านก่อนครับ เข้าบ้าน
เอา
จึ๊บ
ใช่เป็นคลิปใช่ไหม